สวัสดีค่ะ ดูก่อนขึ้นหรือยังเอ่ย ยังไม่เห็นขึ้นเลย โอเค ขึ้นแล้ว สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะคะเนาะวันนี้เราอยู่กันที่ชาลีคาสาขาสันผีเสื้อนะคะ ถ้ามาจากทางรวมโชคคือเราจะไปทางศาลากลางเนาะอยู่ตรงข้ามโรงแรม B2 ตรงนี้เลยนะคะ ใกล้ๆกับคลังที่นอนนะคะ ตรงข้ามจริงๆ วันนี้ก็มีการส่งมอบรถเนาะเย็นนี้นะคะ เป็นรถ MG สีแดง
ไม่ถาม
เลขไมล์ 3,000 ลูกค้าต่างชาติซื้อเงินสดนะคะ โอเค ตอนนี้ก็รอส่งมอบทำเอกสารต่างๆเรียบร้อย วันนี้ เรามีไฮไลท์2คันของเราก็คือรถตู้นะคะ มีรถตู้มา2คันเลยเนาะ ตอนนี้ก็จะมีเป็นตัวคอมพิวเตอร์กับตัว H1 นะคะสำหรับวันนี้เนาะ
มาใหม่
ก็คือจุดใช่เข้าใหม่เลยสดๆร้อนๆสำหรับคอมพิวเตอร์ของเราเป็น
มา2,000ไม่นานไปแล้ว
เพราะว่า2คันที่ออกไปก่อนหน้า ออกไปพร้อมกันเลยน้องฝาแฝดเนาะเข้ามาพร้อมกันออกไปพร้อมกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเนาะช่วงนี้ก็คือทัวร์ใช่ไหมทัวร์กำลังมาลูกค้าก็ตามหารถกันเยอะแยะมากมายวันนี้ที่ชาลีคาเรามีมาให้แล้วนะคะหรือว่าใครอยากได้อีก 2-3 คัน 4 คัน 5 คันบอกได้ชาลีคาเรามีจัดให้ เนาะ จะมีทั้งรถตู้ครอบครัวหรือว่ารถตู้ใช้หากินเราก็มีให้นะคะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูคันแรกกันก่อน คอมพิวเตอร์คันนี้เลย เป็นรถปี 2562 นะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะ โฉมเดิมๆสีเดิมๆนะคะทุกอย่างเดิมๆหมดจากโรงงานเนาะ ล้อแม็กเดิมเลยมาดูด้านข้างกันค่ะ จะเรียกว่าเป็นรถตู้ 11 ที่นั่งใช่ไหมสำหรับคันนี้เนาะเป็นรถตู้ 11 ที่นั่งนะคะ
เป็นอัตโน
อัตโนมือนั่นเอง ทุกคนจะตกใจกับโฉมภายในเพราะว่าเบาะใหม่มาก
ก็ เบาะใหม่มาก โอ้นี่เพิ่งเห็นนะ
ของดีมีที่ชาลีคาวันนี้เลย ตอนนี้มีอยู่1คันนะคะเบาะใหม่มากใหม่จริงๆคือแบบแทบจะไม่ได้มีการใช้งานใดๆเลยอะ่ะ สีไม่มีหลุดลอกเลยนะคะสำหรับเบาะเนาะ เป็นเบาะหนังสีเทาแบบนี้เลยสะอาดภายในสะอาดนี่คือ เพิ่งมาถึงเลยนะคะสดๆร้อนๆเนาะยังไม่ได้คลีนอะไรเลยก็คือแบบว่าสะอาดตั้งแต่มาถึงเลย ด้านบนพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะใหม่มากจริงๆเนาะเจ้าคันนี้
เป็นเกียร์
เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะสำหรับรถตู้คันนี้เนาะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะคอมพิวเตอร์ เครื่อง 3,000 นะคะรถคันนี้เนาะเป็นรถตู้เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับน้องคันนี้เนาะใครสนใจจะเอาไปทำทัวร์ยังไงเนี่ยแวะเข้ามาดูได้ที่ชาลีคาของเราเนาะตอนนี้มีอยู่แล้ว1คันนะคะ โอเคส่วนตรงนี้ก็เป็นด้านหลัง เปิดง่ายมาก น้องคนเดียวก็เปิดได้
ก็เก็บสัมภาระได้
ใช่ เป็นช่องเก็บสัมภาระด้านหลังตามสไตล์รถตู้เนาะ ตรงนี้ก็กว้างขวางอยู่ ก็สามารถกอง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 ขึ้นมาได้ตามสไตล์รถตู้นั่นแหละ ที่ทุกคนรู้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า โอเค ไปดูภายในด้านหน้าคนขับกันดีกว่า คันนี้คืออยากจะบอกว่าใหม่ใหม่แบบใหม่มากๆนะคะ ใครที่กำลังหารถใช้งานอยู่เนี่ยอยากแนะนำเลยเนาะ เลขไมล์ไม่ถึง 100,000 นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 90,000 โลเท่านั้นเนาะ คันนี้ 97,000 โลนะคะ เลขไมล์ยังสดๆเลย ไมล์แท้แน่นอนนะคะ สามารถเข้าเช็คศูนย์ได้เลยทุกคันนะคะอ๋อ อยู่ข้างหน้า กุญแจอยู่ข้างหน้า เลขไมล์ 90,000 โล ไมล์ของทางร้านเนี่ย แจ้งเลยว่าเป็นไมล์แท้เนาะ เข้าเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะคะ อันนี้ก็เหยียบคลัตช์เหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่แท้เสียงออก
เสียงออก เสียงอะไรล่ะ
ก็ไม่อะไม่แท้เสียงออก
อ๋อ อันนั้นมันไมค์เหยียบเลยใช่ไหม
ใช่เหยียบ
นี่นะคะ
ดูดี
เครื่องเบาเลย ไม่มีแบบว่า ไม่มีหนัก ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น รับประกันความ สดใหม่เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ
เชื่อม USB ได้นะ
ใช่ โอ้ เสียง ไปเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราลดเสียงกันก่อนเนาะ ตรงนี้แอร์เป็นแบบอัตโนมือนะคะ ตรงนี้เนาะ เป็นปรับแมนนวลปรับมืออยู่นะคะสำหรับตัวนี้
เรโทรมาก
ใช่ ใส่เรโทร ตอนนี้ก็ใส่แผ่นซีดีได้ มีเครื่องเล่นแผ่นซีดีนะคะ ใครที่ชอบเนาะ ก็สามารถเลือกปรับได้
แต่ถ้าไม่ใส่เป็น CD ก็สามารถเชื่อม USB เปิดเพลงได้
ใช่ใช่ นี่ มีจุดเชื่อม USB ให้ตรงนี้นะคะสำหรับเครื่องเล่นเสียงเนาะ
ไหนลองเปิดแอร์สิว่ามันฉ่ำๆหรือเปล่า
เปิดแอร์ฉ่ำๆเลย เปิดแอร์ก่อน โอเค โอ้ เย็นไวมาก
มาแล้ว
ลมแรงมาก เย็นไวสุดๆ แอร์ชาลีคาเย็นฉ่ำทุกคันนะคะ ขอบอกไว้ก่อนเลยเนาะ อากาศร้อนๆแบบนี้ขึ้นรถมาแล้วก็อยากจะได้รับอากาศเย็นๆเลยเนาะ ก็สามารถเปิดแอร์ได้ ทุกอย่างนะคะ ที่ชาลีคาเนาะจะตรวจเช็คสภาพให้ก่อนรถออกจากร้านทุกคันนะคะ ตรวจเช็คศูนย์ให้ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ เปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนใหม่ให้เนาะ ทุกคันจะได้รับบริการเดียวกันเลยนะคะ ได้รับ เราเน้นคุณภาพและกันที่ชาลีคาของเราเนาะ เน้นที่คุณภาพนะคะ ลูกค้าทุกคนเนี่ยขับรถออกไปเนี่ยไม่มีปัญหากลับมาแน่นอนรับประกันได้เลยนะคะ เพราะว่ารถใหม่มากจริงๆคันนี้เนาะ ดูสิ โอเค ดูข้างหลัง ข้างหลังก็คือใหม่ไม่ไหว คันนี้มันตรงนี้เบาะตรงนี้มันพับได้ใช่ไหมปกติมันพับได้
ใช่น่าจะอยู่ข้างๆเนี่ย เรียว
ตรงไหนเอ่ย
อ๋ออยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่ตรงนี้
มีแรงไหมครับ
เราพับนี่โอเคปกติตรงนี้พับได้นะคะเป็นที่วางของ
วางแก้วได้
วางแก้วต่างๆเนาะสำหรับตรงนี้นะคะ
สำหรับแบบว่า
นี่
ไม่ได้นั่ง3 คนก็นั่ง2
ใช่ใช่ใช่ ด้านนี้มันปิดยังไง ก็อ๋อปิดอย่างนี้เลย
ใช้แรงหน่อยครับใช้แรงหน่อย
ที่วางแก้วต่างๆตรงนี้ก็มีที่วางแก้วให้นะคะสำหรับที่นั่งด้านหลังเนาะแล้วก็มีเบาะด้านหน้าอยู่ตรงนี้เบาะเล็กด้านข้าง
ก็นั่งได้เหมือนกัน
มันน่าจะเป็นเบาะวางเท้าใช่ไหม
เบาะวางเท้าแต่ว่าก็สามารถนั่งได้ถ้าแบบว่า
ใช่ เด็กๆอะไรประมาณนี้ก็สามารถนั่งได้นะคะตรงนี้เบาะใหม่มากๆรับประกันความใหม่เลยคันนี้
อัดกันไปเนาะ
ลูกค้าคนไหนเนี่ยกำลังมองหาอยู่ต้องบอกว่ารีบเลยนะคะเพราะว่า รถตู้ร้านเราเนี่ยบอกว่า ใครอย่าคิดว่าขายไม่ได้นะคะช่วงนี้คือของขาดเรียกได้ว่าของขาดกันเลยดีกว่าใช่มาไวไปไว
มาไวไปไว
รถแฝด2คันที่มาก่อนหน้าก็คือ อยู่ได้ไม่ถึง1เดือนนะคะมีลูกค้าเข้ามา
ไม่ถึง1 อาทิตย์
ไม่ถึง1อาทิตย์ใช่ มีลูกค้ามาถึงปุ๊บขอจัด2คันเลยลูกค้าเครดิตได้นะคะจัดไปเลย2คันพร้อมกันออกรถพร้อมกัน2คันไปได้เลยเนาะคันที่2เรามากันที่ H1 คันนี้ดีกว่าเจ้า H1 นะคะตัวนี้เป็นรุ่น Elite นะคะเป็นสีบรอนซ์เนาะสำหรับคันนี้นะคะราคา 899,000 บาทเนาะรถปี 2561 นะคะเดี๋ยวเราดูกันดีกว่าคือโฉมหน้าเนี่ย คือสีมันคล้ายกันแหละเนาะแต่ว่าเราก็รู้ว่ามันเป็นรถที่แบบทรง SUV อะไรประมาณนี้เนาะดูจากเอ๊ะ ก็ทรงแบบใช้ในครอบครัว ทรงใช้ในครอบครัวได้อยู่ ถึงแม้ว่าสีจะคล้ายๆรถตู้เนาะหลายคนก็อาจจะไม่อยากได้แต่ว่าความพิเศษของตัวนี้เนี่ย ถึงแม้จะเหมือนรถตู้แต่ภายในเป็นเบาะ VIP นะคะแต่งเบาะ VIP มาให้เลยแบบนี้ แค่เบาะ VIP นี่ก็
หลายหมื่นหลายแสน
คุ้มแล้วนะ หลักแสนเลยตัวนี้เนาะ
ร้านอยู่ตรงไหนครับ
ร้านอยู่ตรงไหนร้านของเรามี3สาขาค่ะพี่อยากดูรถคันไหนแจ้งทักข้อความแอดมินมาก่อนได้เนาะเดี๋ยวแอดมินแจ้งให้ว่ารถที่พี่สนใจเนี่ยจอดสาขาไหนตอนนี้น้องอยู่ที่สาขาสันผีเสื้อนะคะตรงนี้ก็จะมีเป็นกระบะซะส่วนใหญ่เนาะกระบะจะจอดอยู่ที่สาขานี้เยอะอยู่ทางถ้ามาจากรวมโชคเนี่ยมาเส้นทางที่จะไปทางศาลากลางนะคะจะเลยผ่านร้านอาหารเรือนแพมาเนาะร้านอาหารเรือนแพเสร็จ ของร้านเราเนี่ยจะอยู่ติดกับหมู่บ้านลดาลมอยู่ติดกันเลยถ้าเห็นหมู่บ้านลดาลมปุ๊บตีไฟเลี้ยวได้เลยชะลอได้เลยนะคะเพราะว่าจะเห็นป้ายสีเหลืองเด่นๆอยู่หน้าร้านแบบนี้เลยหรือว่าป้ายสีน้ำเงินชาลีคาใหญ่ๆตรงนี้เลยนะคะ ขับรถมาก็จะเห็นโดดเด่นเลยแน่นอนรับประกันเนาะ คันนี้แค่ชุดแต่งเนี่ยก็คุ้มมากแล้วหลักแสนนะคะสำหรับชุดแต่ง VIP ตัวนี้เนาะ มีเบาะ VIP 2 ที่นั่งนะคะคุ้มๆเลยนะคะตรงนี้เนาะด้านหลังสามารถนั่งได้อีก3ที่นั่งเลยนะคะ
พร้อมพงษ์เลย
ใช่พร้อมพรมด้วยมาพร้อมพรมทุกอย่างคือแบบ เหมาะสำหรับ VIP เรียกได้ว่า VIP จริงๆ
อืม
ตรงนี้จะเป็นกระจกนะคะสำหรับกั้นเสียง
ใช่
เป็นกระจกเก็บเสียงเราต้องสตาร์ทรถก่อนถึงจะกดปุ่มด้านหน้าได้
อ่ะ ไปสตาร์ทรถหน่อยจ้ะ
ตัวนี้ก็คือเป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะสำหรับ H1 คันนี้เนาะ เป็นระบบเกียร์ออโต้แบบนี้เลย
ขับทุกคน
ใช่ขับง่ายใครก็ขับได้นะคะ
คนละขับขึ้นเลยจ้า
คนละขับ
สตาร์ทรถเลย
สตาร์ทก่อนแป๊บหนึ่ง คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 โลนะคะสำหรับ H1 คันนี้เนาะ
อ่ะสตาร์ทแล้วเนาะอ่ะดูนะ3
โอเค
2 1
อุ๊ยเดี๋ยวลดเสียงก่อน โอเคหน้าจอเป็นทัชแล้วนะคะหน้าจอทัชสกรีนนะคะคันนี้เนาะ โอเคเราดูกัน เอ๊ะเหมือนมันจะกดด้านหน้านะ จริงๆมันเป็น เดี๋ยวเนาะ เป็นแบบว่ากระจกที่แบบว่ากั้นเสียงขึ้นมานะคะตัวนี้เนาะ
ใช่
ใช่ไหม
ไปปิดระบบอะไรไว้หรือเปล่าเครื่อง
ใช่ น่าจะปิดอะไรไว้สักอย่างหนึ่งเพราะว่าตอนแรกที่ลูกค้ามาดูเนาะตรงนี้ก็ยังเปิดได้อยู่นะคะเป็นกระจกกั้นขึ้นมาเนาะจะสามารถกันเสียงได้เลยตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้เนาะ H1 เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสะดวกนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นออปชั่นเต็มๆกับเบาะที่นั่ง VIP เลยนะคะ
ตอนนี้คุณลูกคุณหนูขึ้นมาแล้ว
ลูกคุณ มีลูกคุณมาหนึ่งนะคะวันนี้เซลตาต้าก็แบบว่ามา รองรับลูกค้าเนาะวันนี้มาดูแลลูกค้าเพราะว่าลูกค้าจะมาดูรถช่วงเย็นนะคะ อ๋อแอร์ไม่เย็นเลยใช่ไหมคะกำลังขึ้นรถมาเนาะเร่งเครื่องนะคะตอนนี้
อ๋อมันต้องเปิดตรงนี้เองนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ด้านหลัง มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังอยู่เนาะตัวนี้เนาะ
มีแอร์ทุกโซนเลยสามโซน
ใช่เลยค่ะลูกค้าใครมาเอ่ยวันนี้ก็คือลูกค้าจะเยอะหน่อยนะคะสำหรับวันนี้เนาะช่วงเย็นก็จะมี ลูกค้าที่นัดดูรถเยอะหน่อยโอเคเดี๋ยวส่ง
อ๋อใช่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 อันนี้มาดูฟอร์จูเนอร์
ใช่เลยคือแบบลูกค้าทุกท่านนี่คือจะเข้ามาแบบว่า นัดไว้ แนะนำนัดล่วงหน้านะคะสำหรับจะเข้ามาดูรถเนาะเพราะบางทีรถก็ไม่ได้จอดอยู่สาขาที่ลูกค้าเข้าไปนะคะรถจะเวียนกันอยู่ทั้งหมด3สาขานะคะเรามีอยู่3สาขากันเลยทีเดียวเนาะสำหรับชาลีคาของเรานะคะตัวนี้ก็เป็นที่นั่งสำหรับคนขับเนาะสะดวกสบายมีที่พักแขน
ใช่ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตำแหน่งพลขับตอนนี้
ก็เลิศอยู่ค่ะ
อืม
ก็เลิศอยู่ต้องมีไว้ติดบ้านสักคันหนึ่งเนาะสำหรับเจ้าตัวคันนี้นะคะ
อืม
มีไฟ มีช่องเก็บ
แว่น
แว่นตา
มีไฟไหม
มีไฟที่กระจกด้วยนะคะเปิดแต่งหน้าได้เลย
ถ้าพลขับเป็นผู้หญิงก็สามารถแต่งหน้าได้เลย
ใช่ไฟสวยไฟเหลืองแต่งหน้าติดเหลืองนิดหน่อยนะคะตรงนี้เนาะแต่เบาะด้านหลังนั่งสบายไหมคะน้องตา สบายฉ่ำเลย เพราะว่าเป็นเบาะ VIP เนาะด้านหลังนี่เวลานั่งก็จะแบบสบายแบบนี้เลยนะคะ ใช่แค่ชุดแต่งก็หลักแสนแล้วคุ้มมากๆเลย เรียบร้อยสำหรับคันนี้เนาะ
หน้าจอก็ทัชสกรีนนะ
ใช่หน้าจอเป็นทัชสกรีนแล้วค่ะ เหมือนเขาจะแต่ง ไม่ได้แต่งมาเพิ่มใช่ไหม
มันน่าจะเป็นของ
มี navigator ด้วย ใช่น่าจะมากับรถเลย
เดี๋ยวนะ มัน อย่างตอนนั้นน่ะที่ไลฟ์สดที่ลิขิตอ่ะ
อือฮึ
มันจะมีคล้ายๆกันแต่ว่า
ไม่มีเน
ระบบน้ำเอ๊ะเนมีเหมือนกันแต่เป็นเนแบบเหมือน
ไอ
ขึ้นเรือแบบพวกเรดาร์พวกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือมันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ซึ่งสามารถแชร์หน้าจอกันได้
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
ไม่แน่ใจนะว่า
อันนี้ก็น่าจะได้เหมือนกัน นี่ไงมีบลูทูธก็ได้แล้วนะคะ ถ้าเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เนี่ย
อันนี้ต้องขึ้นอันนี้ต้อง
เราต้อง add นี่ต้อง
อ่า
บวก add รายการแน่นอน
อืม
เนาะถ้าใครอยากรู้ว่าใช้ยังไงก็ต้องมาลองซื้อดูไปใช้ที่บ้านนะคะสำหรับคันนี้เนาะ 899,000 บาทเท่านั้นเป็น H1 ราคาเบาที่สุดในร้านของเราตอนนี้นะคะ แล้วก็จะมีรุ่นElite ปีใหม่ๆ อีกเนาะ
ดีลักอีก
ใช่แล้วก็มี Deluxe รถปี 64 ด้วยนะคะสำหรับ H1 นะคะ ร้านเรามีหลายคันเลยนะคะใครสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ
หรือว่าผู้ชายเลย
ที่เพจร้านเนาะเดี๋ยวแอดมินดูแลให้นะคะ ประตูเป็นระบบไฟฟ้านะคะหนึ่งฝั่งเนาะสำหรับคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าด้านฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งขึ้นทางซ้ายเนาะโอเค รถปี 2561 นะคะสำหรับคันนี้ 899,000 บาท แล้วก็เป็น มีเป็น Commuter 1คันเบาะใหม่ๆ รถเกียร์ธรรมดาตรงนี้นะคะ 799,000 บาทเท่านั้น รถปี 2562 นะ รถปีใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ที่จอดอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นลูกค้าจะเข้ามาดูวันนี้นะคะ ของ Ford คันนี้เนาะ เป็น Ford Cab นะคะ ราคา 335,000 บาทเท่านั้น ตัวนี้ใครจะได้เป็นเจ้าของไปเนาะ ราคาย่อมเยามากๆ แต่งกระจังหน้าสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ สำหรับเจ้าคันนี้เนาะดุดันจริงๆ แม็กแต่งมาแบบ เท่ๆเลย เบาะด้านในก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเนาะสำหรับสาขาสันผีเสื้อของเราจะเน้นเป็นที่รถกระบะนะคะ ตรงนี้จะเป็น Ford แล้วก็มี Cab 4แล้วก็4ประตู 4แล้วก็มีอยู่ด้านหลังที่เข้าใหม่เนาะเป็นตัว V-Cross ตัวนี้เป็น Cab 4 V-Cross นะคะ อยู่ตรงนี้เลยเท่ๆแบบนี้เลย 599,000 บาทเท่านั้นนะสำหรับ Cab 4คันนี้นะคะ Cab 4ตอนนี้มีแค่1คันนะคะ ของร้านเราที่เป็น Cab 4เนาะ จะมีอยู่1คันตรงนี้แล้วนะคะ 599,000 บาท หายากมากๆ ต้องบอกก่อนว่าหายากรถปี 2565 นะคะคันนี้เนาะ ใหม่เอี่ยมเข้าใหม่เลย เพิ่งไลฟ์ไปช่วงวันก่อนนี้เองนะคะ แล้วก็จะมี7ที่นั่งเนาะ 7ที่นั่งเอเวอเรสต์ตอนนี้นะคะ 819,000 บาท สำหรับเอเวอเรสต์คันนี้นะคะรถปี 2020 นั่นเองนะคะใครสนใจก็เข้ามาดูกันได้เนาะเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าว่า มีรถอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้าง หรือว่าจะเป็นเอเวอเรสต์คันนี้ก็699เท่านั้นนะคะ รถเชียงใหม่เจ้าของเก่าดูแลดีภายในใหม่มากเนาะฟอร์จูนสีขาวตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด2คันละเหลืออยู่2คันละ เป็นเจ้าตัวนี้1คันนะคะ 925,000 บาทนะคะสำหรับฟอร์จูนสีขาวคันนี้เนาะเครื่อง 2.4 เครื่อง 2.4 นะคะเป็นขับ2เนาะตัวนี้นะคะแล้วเราก็จะมีตัว TRD อีก1คันนะคะเครื่อง 2.8 เนาะอยู่ที่สาขาลิขิตชีวันนะคะตัว TRD แต่งสวยๆเลย 1,050,000 บาทเนาะหรือว่า Raptor ที่ใครต้องการตอนนี้มีอยู่2คันนะคะใครสนใจก็ทักเข้ามาดูได้ อ๋อตัวนี้เป็นนี่ไงตัวนี้คือตัว 999 ตัวนี้คือตัว 999 มีฝาท้าย ไฟฟ้ามาให้ด้วยตัวนี้เนาะแล้วก็ แต่งด้านหลัง ชุดลาก
ออฟโรด
แม็กเดิมๆจากศูนย์มาเลยนะคะตัวนี้เนาะรถใหม่มากๆใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะแรปเตอร์ราคาไม่ถึงล้านมีอยู่ที่นี่2คันนะคะ ที่ชาลีคานะมีแรปเตอร์ราคาไม่ถึงล้านนะคะหรือว่าจะเป็น HRV คันนี้ ตัวท็อปเลย รถปี 19 เนาะ อันนี้ตัวท็อปเลยนะคะมีซันรูฟเบาะภายในสีแดงเนาะด้านนอกสีขาวสวยๆแบบนี้เลยเป็นที่ต้องการสุดๆนะคะและใครกำลังมองหาเก๋งที่อยากได้ฟรีดาวน์และเป็นรุ่นปีใหม่ๆแนะนำเป็นคันนี้เลย Mazda 3 นะคะคันนี้เนาะ 409,000 บาทเท่านั้นสำหรับตัวนี้ ไม่ว่าอาชีพไหนนะคะสามารถออกฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้แนะนำเลยใครกำลังมองหาเนาะแต่ขอเป็นอาชีพที่ตรวจสอบได้หรือว่า ถ้าเป็น เจ้าของกิจการก็แบบว่าขอมีเอกสารที่แสดงรายได้เกี่ยวกับของตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะก็ จะได้สามารถ ออกรถได้ง่ายๆเลยเนาะไม่ต้องยุ่งยากหรือว่าใครอยากปรึกษาเคสอะไรก็ทักเข้ามาได้นะคะดันให้ทุกเคสอยู่แล้วเนาะตัวนี้เนาะก็จะมีน้องซิตี้แล้วก็ซิตี้รถเชียงใหม่เหมือนกันนะคะที่เอามา turn ออกไปเนาะคันนี้ก็เน้นฟรีดาวน์ได้เลยเนาะใครสนใจเข้ามาดูกันได้ค่ะที่สันผีเสื้อของเราเนาะตอนนี้ก็ มีรถใหม่เข้าเยอะแยะมากมายแทบจะเข้าทุกวันนะคะ
ฮาวา
มีฮาวาโจไลออน ใช่ไหม ยังไม่ได้ไลฟ์หรือว่าไลฟ์ไปแล้ว
ไลฟ์ไปแล้ว
ไลฟ์ไปแล้วเนาะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดูละเอียดแล้วก็มี X Series X Series ก็มีอยู่ตรงนี้นะคะใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ X Series มีอยู่1คันตอนนี้เนาะ หรือว่าจะเป็น Mitsubishi นะคะ4ประตู ไททันตอนนี้4ประตูก็มีอยู่1คันตรงนี้เนาะ 519,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็พามาดูโจไลออน วันนี้สวนสัตว์ชาลีคาเปิดแล้วนะคะ โจไลออนของเรา มีอยู่หนึ่งคันตรงนี้เนาะฮาวอลนะคะ มีอยู่หนึ่งคันตรงนี้เป็นสีพิเศษเลยสีน้ำเงินเนาะ สวยๆเลยด้านในเนี่ย คือมันเป็นไฮบริดใช่ไหม มันเป็นระบบไฮบริดเนาะสำหรับคันนี้เนาะ ด้านในก็จะแต่งสวยงามมากนะคะ สลับสีประมาณดำเทา คันนี้คือสวยๆเลย ใครกำลังตามหาเนี่ยต้องรีบมานะคะ ตอนนี้มีอยู่หนึ่งคันเนาะ รอบก่อนเนี่ยมีสีขาวเข้ามาคันหนึ่งยังไม่ทันลงจอดอะไรเลยลูกค้าจองเซ็นจบเลยนะคะ รับรถในราคาดีมากๆ ตอนนี้ก็มีราคาดีเหมือนกันเนาะ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ากำลังรับรถเลยตอนนี้เนาะ สามารถได้ทุกวันนะคะ ชาลีคาเปิดทำการทุกวันเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่หยุดนะคะ ที่นี่เนาะ มีเซลล์ให้บริการทุกวัน มีสินเชื่อวิ่งให้ทุกวันลูกค้าไม่ต้องไปธนาคารเองนะคะไฟแนนซ์สามารถมาให้เราดูแลได้เลยเนาะ เราดูแลให้ทุกเคสเลยนะคะ ใครลูกค้าที่มีเครดิตเนาะบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกได้แล้วสำหรับตอนนี้เนาะเราก็สามารถดันให้ได้ทุกเคสเท่าที่จะทำได้เลยนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกคนมีรถเนาะตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ จะมีดอกเบี้ยพิเศษของหลายธนาคารที่ตอนนี้ หยิบยื่นเข้ามาแนะนำให้เราเนาะเพราะว่าแบบเราก็จะได้เป็นโปรพิเศษของแต่ละที่ไปนะคะ ตอนนี้เนาะหรือว่าจะรับ ร้านเรารับ turn นะคะ รับ turn รถด้วยใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูแลกเปลี่ยนกันได้เนาะอยากได้คันไหนสับเปลี่ยนออกไปก็เข้ามาดูได้ ฝั่งโซนฝั่งทางนู้นก็จะเป็นเก๋ง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เก๋งอัปเดตมีอะไรกันบ้างนะคะ รถเก๋งอัปเดตตอนนี้ก็จะมีอยู่หลายคันเลย มี Xpander เข้าใหม่ด้วย 519 เท่านั้น ราคา 519,000 บาทเท่านั้นเนาะ Xpander ตอนนี้นะคะ 7 ที่นั่งเราก็มีเยอะช่วงนี้มี 7 ที่นั่งเข้ามาเติมเยอะแยะมากมายเนาะ MG ตัวท็อปเราก็มีนะคะ Camry อ๋อค่ะ Camry คันนี้คือคันที่ 400,000 กว่าบาทใช่ไหม <laughs> จอดอยู่ที่นี่แล้วนะคะ Camry 435 เนาะราคาเบาๆนะคะ ใครอยากได้รถแนวผู้บริหารราคาเบาๆ ที่นี่เราก็มีให้เนาะเดี๋ยวฝากไว้อีกทีนึงชาลีคาเรามี 3 สาขานะคะ ใครอยากเยี่ยมชมรถก็สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามได้เนาะเพราะรถเราจะเวียนอยู่ทุกสาขานะคะ สาขาแรกก็คือสาขาใหญ่ลิขิตชีวันเนาะทางไปแม่โจ้นะคะ เลยผ่าน Honda Paradise เสร็จปุ๊บยูเทิร์นแรกก็จะเห็นร้านเราสีเหลืองโดดเด่นเลยเนาะมีรถพรีเมียมจอดหน้าร้าน ตรงนั้นก็จะมีรถพรีเมียมรถเบนซ์ BM อะไรต่างๆนะคะรถปีใหม่ๆจะจอดที่สาขาลิขิตชีวันเนาะส่วนสาขาที่ 2 ก็คือสาขานี้คือสาขาสันผีเสื้อนะคะ ตรงนี้ก็จะรวมกระบะซะส่วนใหญ่ และสาขาที่ 3 ก็คืออยู่แยกฟ้าห้ามเนาะตรงข้ามโรงพยาบาลเทพปัญญา ที่ตลาดรถศรีอนันต์นะคะล็อกสุดท้ายเลยจะเห็นป้ายชาลีคาสีเหลืองโฉมใหม่เลยนะคะ ตรงนั้นก็มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมาย เข้าไปดูกันได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ ใครสนใจก็ทักแชทสอบถามเข้ามาได้เนาะแล้วก็ เข้ามาดูรถได้นะคะ จะบอกว่าแบบใครที่คิดว่ารถช่วงนี้ขายยากอะไรอย่างเงี้ย แนะนำว่าแบบเข้ามาดูก่อนถ้าสนใจให้รีบจอง เพราะว่าของร้านเรารถออกทุกวัน เติมรถทุกวันนะคะ ใครสนใจก็รีบเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะ อย่างที่บอกรถมันเลือกเนื้อคู่อย่างนี้เนาะใครกำลังตามหาเนื้อคู่ก็เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยววันนี้น้องฝากไว้ประมาณนี้ก่อนเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ